ใต้นะใต้นะใต้โต๊ะนะเก้าอี้แดงอันนี้ป๊าป๊านั่ง
เพิ่งเฮ็ดบนในเตาเลย
บ่เฮ็ดแต่โดนแล้วแต่บ่ได้ใช้
โต๊ะตั้งหน่อยนะ หน่อย
เฮ็ดหยังให้มื้อนี้
ย่างหมู
ย่างหมา
ย่างหมู
<laughs> คนดัง
คนดังแล้ว
โอ้ยบักคนดังนะ นี่แหละนะบักคนดัง
มาฮอดกระดังรถ
กันไฟเลย
พอแล้ววะ ย่างทีเดียวก็เบิดละ
อันเดียว
พัดขึ้นมาเนี่ย
เป่า
นี่เนี่ย วีไฟขึ้นจะได้สุกเร็วๆจะได้เป็นถ่านจะได้ย่าง
ไป
นี่ไง
ต้องใส่พัดลมเป่าเลยติวะ
พัดลมเก็บแล้ว พัดลมมาขึ้นไปเก็บแล้วอันนี้ที่ย่างหมูครับเนี่ย หมูสามชั้น เห็นพวงนมมันติดพวงนมหมูมันก็เลยเอามา
มีบ่
มี แต่มันเป็นนมแบบนั้นเลย มันเป็นนมแบบ หัวนมอ่ะ ครับผม ที่ย่างหมูไอ้ อันนี้ละมั้งนี่
เห็นร้านค้าตรงหัวมุมอ่ะ เราขายพวงนมอยู่เลยทั้งพวงนมหมูบ่
มองได้
ตรงร้านหัวมุม
ร้านเนียงล่ะร้านเนื้อหรือร้านหมู
ร้านกับ ร้านขายของชำแต่ว่า ขาย
ต้องถามเขาเบิ่งว่ามันพวงนมหมูหรือพวงนม
พวงนมหมู
งัว หมูมันก็แซ่บไปดอกแต่ว่ามัน เวลาเขาย่างมันกินนมชัดเจนเลยนะ เสียงกินนมมันน่ะนะ
แล้วก็แซ่บอยู่ว่า
เหมือนเขาหมัก เอาหมูมาหมักใส่นมนมจืดนะแบบนั้นแหละเวลาเขาย่างมามันสิมีกลิ่นนมมาดิ
เคยกินนม
มันคือนมงัวเนี่ย กลิ่นมันต่างกัน แดงๆสินะแม่เว้ยมาเดี๋ยวมาขึ้นย่าง จอดได้เป็นแขกรับเชิญ
สูตรจีนทำงานแล้วนะกู
ตูดจนโสงขาด
ขาวแต่ว่า
<laughs>
ตะกี้ที่พวกขาวปานนี้นี่ที่ขาวค่ะที่สำลี
ตูดจนสูงขาดดาก
อ้าว ไปในกล่องก็เป็นสีม่วงๆวะ
โอ้หอมดีจังวะ
โอ้ระดับใดแล้วคนมักเนี่ย กูจบเชฟหาดาวมาได้มึง ได้มิชลินมาได้กูนะ ว่ามันมิชลินของเขาได้ยางรถ <laughs> ของกูน่ะมิชลินยางรถได้มา2 เส้นผุนเก็บเอาของห้าง บ่ห้าให้กูนะเว้ยบ่ห้านี่ก็ดี
มุกบ่ห้าดิ
โอ้ยบ่ห้าจังได๋
เด็ดเดี่ยว เอาเหยื่อไปเพื่อด้วยคุณนี่เพื่อมัน
โอ้วะ สองเต่าหรอวะเนาะ
ไม่แดกเหยื่อกู <laughs> แล้วบอกพ่อซักไปเอาเหยื่อเกลือเขาได้
เอาสองเต่าสอง
ฮะ
สองเทื่อ
เอาบ่เอาให้มันได้สองรอบนะ
อืม
แล้วย่างรอบนี้เทื่อนึงแล้วก็กะว่าเอาตัวนี้ขึ้นอีกเทื่อนึงให้มันเบิดไหม ย่างสองอันเทื่อเดียว เฮ้ยแต่ซ้ำนี่ก็หอมแล้ววะ เห็นบ่ หอมแล้ว เจ๋วเจ๋วเจ๋ว
ป้าบอกเมื่อกี้ยังไม่เลิกเลย
อันนี้น้ำหนูนะคะ ปิดซะก่อนมาม่าไม่ห่วงหรอก นี่หลีมันอย่าง
ซอยลงจานซอยลงจาน เดี๋ยวค่อยเอา
ได้ได้ได้
กรอบนอกนุ่มใน
โอเค
เด็กใส่จาน อันแล้วจังเอาใส่
ขอซอยมันที่เย็นก่อนมันสิบ่แซ่บ
เป็นแต่บ่ได้กินเร็วแท้ตัวเนี่ยมา
มาจัดการดิโบ
นั่นเห็นไหม ทรงคือบ่คือแท้มา เอ้ย โอ้ย บ่คือแท้ล่ะ
หมูเย็นก่อนล่ะ เออ สี่ได้ไหม
อย่าเอานิ้วเด้อ
บ่เอาดอกนิ้วบ่แถม
ไม่เคยเลย
ไข่เข่า คิดเจ็บ
มาเนี่ย ว่าเอาทั้งตัวว่ะ
นั่งได้บ่
นั่งสิเออชื่ออะไร
นั่งเป็นโตด้วยกับ หงายหลัง
ไปหมดได้พี่
อุ
มันก็ยกขึ้น้มาเกือบมาใกล้ๆก็ได้
ย
บ่
โอ้ยยับไปพูนน่ะถึกแล้วยับออกไปพูน
ยับออกไป
ยับออกไป สร้างอาจจะได้เอาขาลงดีๆตัว
พอแล้วสิยับออกไปใส่
ขามันพับไม่ได้แล้ว ตัวนี้มันขา
ขาใคร
เอาตัวนี้บ่
มันพับไม่ได้แล้ว
งายเงิบได้ปะ
มันพังแล้วเหรอ
ไม่ขานายเนี่ยมันพับไม่ได้แล้ว
มันสูงมันยาว
เออเอาบาดนี่มานั่งบาดนี่ ไหนขอชิมเนี่ย
หนูลงเรืออันนั้นของหมา
อ้าวได้กิน
อือหือ หมูนี่มัน นุ่มเดียวนะ
แซ่บ ก็ต้องจำแต่แซ่บว่างไว้หั่นละ
เสียงอยู่ทางนี้
โอเคประมาณนั้นนี่ก็ได้ แล้วนี่
ชื่ออะไร
เอาสามมา
อืมเออ
บอ
ตะล่อมตะล่อม
แมน
ซ้อมซ้อม
เออต้องยกนั่งตรงกลางพอดีเลย เอากิน
ค่ะ
เอาสวัสดีครับ
ข้าวกันด้วยจานมื้อนี้แรงน้ำกัน
หลายหลายหลายอย่าง
โอ้โห ได้แซ่บๆไหม
มาจ้ามามามา
สวยเลยบ่ สวยได้เลยบ่
เอาเลย เลยเลย
บ่ถาผู้ใดดิ
ต้องทา
มาเอาให้ เอาไข่ไหมมาปอกให้
นุ่มดี น้ำจิ้ม ขามเปียก
น่าเสียบไหม เอาลูกไปที่ห้อง
มันจะเปรี้ยวหวาน
เข้ากันครับ
ลองดู
น้ำจิ้มหมู
ค่ะ เอาเหรออันนี้น้ำเอานู้นไหม
ต้มจืด
มาตักให้ เอาไหม
นี่ส้มตำ
อ๋อหน่อไม้นั่นนี่หนูชอบกินเดี๋ยวจะมาตักให้ นี่ไงหน่อไม้หนูชอบ
ต้มจืดต้มจืด
ต้มจืดหน่อไม้อร่อย นี่ไก่ หนูซุปน้ำให้
ส้มตำดูสิ
อันนี้มาราดให้โอเค
นี่ เขาก็หมูย่างมา นี่ โอ้ย มันเข้ากันสุดๆแล้ว
จำแซ่บเว้ย
บอกกันเรื่องใคร
ตำรสชาติเขากินเลยเนาะ ตำรสชาติเขากินเลย น้องแบบ
ยกให้ยำพวก ไข่เขาวะเนี่ยเอิญ
อืม
นี่ข้าวคน
คือน้ำมันเขาจะกินเขาไข่ตุ๋ยหรอกบอก
อืม ยังไม่ทันตาย
อืม
ต้มจืดหน่อไม้บ่ เฮ็ดเองดีให้เนี่ย
บ่
กินเลยกินแต่ไหม อร่อยไหมเอาอีกไหมหน่อไม้มาตักให้
ต้องลองอันนี้น้ำ
ปีกไก่ให้มาม่า หนูจะเอาเหรอ
หาเขาส้มตำ
เอาไป
อืม
มาทำใหม่แล้วมันคนเอา เอา
เผ็ดบ่ส้มตำ
พอดี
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 เข้มข้นนะ
หมูก็นุ่มเนาะ
อืม ไปเหลือ
กินกับน้ำจิ้มแจ่วอ่ะ
ส้มตำแซ่บกว่า
เขากับส้มตำอ่ะ
หมูส้มตำเขา
อืม
นี่ไงลูก
ได้หมด
แซ่บเลยแหละบอกให้
พอดีเนาะเข้ากันดี
ก็จะเข้าไปสั่งส้มตำคอหมูย่างบ่ ส้มตำหมูย่าง
แม่น
เออต่ำสมกันเลย
ทำยังไง
เอาข้าวอีกเหรอลูก
อืมเติมข้าวเว้ย
หยกเติมข้าวก่อนเพื่อน
อืมเติมข้าวด้วยตัวหน่อย
แน่นอนเหรอวะ
แน่นอนแต่ว่า
ไม่ถึงเดือน
อ้วน
เป็นหมู
เอาแค่นี้เออ
ตัวหน่อยได้กินเติมก้อนโม
เติมก่อน ต้มแซ่บไอ้ แซ่บแมงลูก
ต้มจืดป่ะ
ต้มจืดบ่แซ่บหน่อไม้
ต้มจืดหมูย่างเหรอ เอาหมูย่าง
ไป ฝากไว้เท่านี้นะครับ
สวัสดีจ้าบ๊ายบาย
ไปเจอกันคลิปหน้าครับผม
สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับทุกคนครับ ขออนุญาตกินข้าวก่อนครับ